สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาดู กล้วยด่างนะครับมันจะใช่ตระกูลกล้วยด่างหรอครับ นี่นะ ไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ มันขึ้นใบมันขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ เนี่ย มันก็ขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่ครับ มันใช่กล้วยด่างเปล่าไม่รู้ ขึ้นมามันก็เป็นใบแบบนี้เลยนะ เนี่ยขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยอันนี้ขึ้นมาใหม่ครับ ดูใบใหม่ๆนี่เลยครับยอดมันครับ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกล้วย กล้วยไข่นะครับ ไม่กล้วยไข่กล้วยไข่ครับ แต่ใบมันด่างครับ แต่มันจะอยู่ในตระกูลกล้วยด่างหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจครับ ขึ้นมาใหม่ๆก็เป็นแบบนี้เลย เนี่ยไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะครับ เนี่ย สีอันนี้อันนี้ขึ้นใหม่ครับเพิ่งจะแตกออกเมื่อวาน จะอยู่ในตระกูลกล้วยด่าง แต่ต้น ต้นเขาเนี่ยจะเป็นกล้วยไข่ครับ กล้วยไข่กล้วยนิ้วมือนางก็จำไม่ได้แต่มันออกลูกไปแล้ว ลูกเล็กๆนะครับ ช่วยพิจารณาช่วยหน่อยนะครับ เพื่อนๆว่ามันจะใช่กล้วยด่างป่ะ เป็นแบบนี้ป่ะผมก็ไม่เคยเห็นกล้วยด่างนะครับ ได้ยินแต่เขาว่ากล้วยด่างกล้วยด่าง เนี่ย เยอะเลย อันนี้จะเป็นฟ้าทลายโจรครับ นี่ก็ มันเยอะนะครับนี่ถอนทิ้งไป ฟ้าทลายโจร ต้นแล้วที่ อันนี้ก็ฟ้าทลายโจรนะครับ สมุนไพรครับ นี่นี่ขึ้นมาอันนี้ที่นี่ก็มันด่างนิดๆนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับนี่ อันนี้เป็นด่างนิดๆ ถ้าใครรู้เรื่องกล้วยด่างก็บอกด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่ด่างหรือไม่ด่าง ขึ้นมาก็เป็นแบบนี้เลย เนี่ย แต่ว่ากล้วยด่างมันจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้นะ นี่ครับ เนี่ย อันนี้ใบมันจะขึ้นมาใหม่ครับ เป็นออกมาแบบนี้ อันนี้เพิ่งแตกยอดออกมา ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง ChamaAir ชาแนล ด้วยครับผม สวัสดีครับ